สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุป Oppday เข้าใจง่ายๆใน 5 นาทีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหุ้น TOG หรือบริษัทไทยออพติคอลกรุ๊ปจำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2021 ค่ะ ชื่อย่อ TOG เดิมใช้ชื่อว่าบริษัทไทยโปลีเมอร์เลนส์จำกัด TOG ก่อตั้งขึ้นเพื่อขยายสายงานการผลิตเลนส์แว่นตาพลาสติก จากเดิมที่กลุ่มตระกูลประจักษ์ธรรมประกอบธุรกิจผลิตเลนส์แว่นตากระจก ที่ดำเนินธุรกิจในนามบริษัทอุตสาหกรรมแว่นตาไทยจำกัด หรือ TOC มานานกว่า 52 ปี TOG มีการจำหน่ายเลนส์แว่นตาทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 2 นะคะ รายได้ในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้อยู่ที่ 572 ล้านบาท Gross Profit อยู่ที่ 149 ล้านบาท หรือคิดเป็น 26.1% และ EBITDA อยู่ที่ 150 ล้านบาท หรือคิดเป็น 26.2% ค่ะ ยอดขายในไตรมาสที่ 2 หากเทียบกับก่อนเกิดสถานการณ์โควิด -19 ในกลุ่มประเทศยุโรปนะคะ มียอดขายอยู่ที่ 180 ล้านบาท ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับก่อนเกิดสถานการณ์โควิด -19 ในเอเชียมียอดขายอยู่ที่ 98 ล้านบาท Drive Market หลักๆ มาจากประเทศจีนค่ะ ประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ถือว่ายอดขายทรงตัวอยู่ที่ 163 ล้านบาท ทางอเมริกามีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ เติบโตขึ้นอยู่ที่ 117 ล้านบาท เช่นเดียวกับฝั่งของตะวันออกกลางและแอฟริกา ยอดขายอยู่ที่ 13 ล้านบาท ถึงแม้ว่าจะยังเติบโตน้อยนะคะ แต่ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ประเด็นสำคัญในไตรมาสที่ 2 นะคะ เรื่องของ demand นะคะยังคงแข็งแกร่งอยู่ ทำให้กำลังการผลิตของบริษัทค่อนข้างสูง หากมองภาพรวมในทุกภูมิภาคจะเห็นได้ชัดว่าสหรัฐอเมริกามีการเติบโตขึ้น ดีกว่าการประมาณการของบริษัทอีกค่ะ RX Utilization ในไตรมาสที่ 2 ยังไม่สามารถดำเนินกำลังการผลิตได้เต็มที่ เนื่องจากมีการล็อกดาวน์ในหลาย ๆ ประเทศ Product Mix เพิ่มมากขึ้นในสินค้า Value Add สินค้าที่เพิ่มขึ้นได้รับผลตอบรับที่ดีจากสหรัฐและเอเชีย ทำให้อัตรากำไรของบริษัทดีขึ้น Demand นะคะมีการปรับตัวดีขึ้น ทำให้กำลังการผลิตอยู่ในระดับที่สูง อยู่ที่ 90% เลยค่ะ Key Development ในปี 2021 นะคะ มี 2 เรื่องหลักๆ ค่ะ ได้แก่ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาการขายของ Warehouse จากทางยุโรปมียอดขายดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าครึ่งปีหลังผลการดำเนินงานของยุโรปจะดีขึ้น หลังจากที่หลายๆประเทศมีการคลายล็อกดาวน์แล้วค่ะ และมีการพัฒนาสินค้าใหม่ ซึ่งจะสามารถเริ่มขายได้ในไตรมาสที่ 4 เป็นต้นไป มาถึงช่วง Q&A ถามตอบนะคะ แนวทางการเติบโตในอีก 2-3 ปีข้างหน้า TOG มองว่าการตั้ง Local Warehouse ในยุโรปและอเมริกา จะช่วยให้บริษัทเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีความสามารถที่จะนำเข้าสินค้าด้วยตัวเองมากขึ้น แนวโน้มยอดขายของไตรมาสที่ 3 ตลาดหลักอย่างออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เริ่มมีการปิดเมืองมากกว่าในไตรมาสที่ 2 แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีการปิดเมืองนะคะ แต่ก็มีการเข้าถึงวัคซีนอย่างทั่วถึง โดยบริษัทคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติในไตรมาสที่ 4 ค่ะ ตอนนี้นะคะเรื่องของ U-rate ค่ะ ยังอยู่ในระดับที่สูงมากกว่า 85% ในไตรมาสที่ 3 ก็จะยังอยู่ในระดับที่สูง เนื่องจากยังคงต้องรักษาระดับของ Inventory และ TOG นะคะได้ตั้งเป้าหมายรายได้ในปีนี้เติบโตถึง 12-15% และในปี 2022 มองการเติบโตอยู่ที่ 10-12% ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปประเด็นสำคัญของบริษัทไทยออปติคอลกรุ๊ปจำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2021 หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Mr.LikeStock กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ